คราวที่แล้วรู้จัก สมการวงกลมแล้วนะครับ หน้าตาก็ แบบนี้ x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง หน้าตาแบบนี้ก็มาจากการหาระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางกับจุด ของวงกลมนะครับ ถ้าวงกลมอย่างนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง ก็คือการหาระยะห่างตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ เขาสามารถเปลี่ยนไปเป็นสมการหน้าตาแบบนี้ได้ไง x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก c x บวก d y บวก e เท่ากับ0ได้ยังไง ลองมาดูนะครับ เช่นถ้าเรามี วงกลมอยู่อันหนึ่งแล้วมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่คู่อันดับ สมมุติ 2 3 แล้วมีรัศมีสัก 2 แล้วกัน 2 หน่วยนะครับ เราก็จะทราบว่า HK เนี่ยก็คือ 2 กับ 3 ใช่ไหมครับ จุดศูนย์กลาง HK ก็คือ 2 3 รัศมีก็คือ 2 หน่วย เราก็แทนเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ x ลบ2กำลัง2บวก y ลบ3กำลัง2เท่ากับ รัศมีกำลัง2ก็คือ2กำลัง2ก็ อันนี้ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ ก็กระจายเข้าไปนะครับ กระจายวงเล็บ2อันนี้ ก็คือ x ลบ2 2วงเล็บใช่ไหมครับ x ลบ2ไม่ใช่เอากำลัง2เข้าไปนะครับ คูณกันใช้คูณพหุนามนะครับ x คูณ x ก็ x กำลัง2 x คูณลบ2ก็ลบ 2x ลบ2คูณ x ก็ลบ 2x รวมกันก็เป็นลบ 4x ลบ2คูณลบ2ก็เป็นบวก4เนี่ยนะครับ ก็จะได้ x กำลัง2ลบ 4x บวก4ส่วนอันนี้ คิดในใจนะครับ ก็ทำเหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็จะได้บวก y กำลัง2แล้วก็ลบ 6y แล้วก็ บวก 9 เท่ากับ2กำลัง2ก็เป็น4โอเค เริ่มเข้าเขาแล้วใช่ไหมครับ เริ่มเข้าใกล้หน้าตาแบบนี้แล้ว ทีนี้ก็ย้ายข้างให้จัดรูปสมัยให้ ดูหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ ก็เอา x กำลัง2ไว้ข้างหน้า x กำลัง2แล้วก็ตามด้วยบวก y กำลัง2แล้วก็ตามด้วย ลบ 4x แล้วก็ลบ y ก็ตามด้วยลบ 6y ส่วนที่เป็นตัวเลขเฉยๆก็บวก4บวก9 4เฉยๆเนี่ยก็ ลบ4ทั้งสองข้างก็มาอยู่ข้างนี้นะครับ ก็เป็นลบ4เท่ากับ0 เราก็จะได้สุดท้ายว่า x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ 4x ลบ 6y นี่ก็ตัดกันเหลือบวก 9 เท่ากับ 0 ก็จะได้เป็นสมการวงกลมอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้ ถ้าได้แบบนี้เปลี่ยนกลับไปเป็นแบบข้างบนนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ โดยใช้กำลังสองสมบูรณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันข้างหน้านะครับว่าเปลี่ยนยังไงดี ดีครับ